ลูกค้าตกใจ แกะออกมาแล้วมี R ตัวเดียว จะเบิ่งอะไร ข้อยแกะให้เบิ่ง นี่แอร์โฟซิ่งตัวเนี้ยตัวบ่กี่บาท มันเป็นตัวความต้านทาน แต่ทางอิเล็กทรอนิกส์อะนะ คือตัว R สามารถปรับค่าได้ว่าเฮาสิเอาความต้านทานมากน้อยแค่ไหน แล้วบางคนว่า เอ้า ตัวนี้ตัวบ่กี่บาท บาทเดียวมั้งเนี่ย แต่มันแพงนำหยัง มันแพงนำปลั๊ก เห็นบ่ ปลั๊กสองอันนี่แพงเด้เนี่ย ส่วนเจ้าบ่อยากเสียเงินแพง อยากเสียแค่ตัว R ตัวเดียว เจ้าก็มาตัดคอมบ่นี่ ซื้อมาตัดคอม แต่หลายๆ คนเพิ่นบ่อยากตัดแม่นบ่ เฮาก็ต้องซื้อปลั๊ก ยอมซื้อปลั๊กตัวนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าหนึ่งเครื่อง 1.9 เขาสิปรับมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วบ่ต้องไปจูนใหม่ บ่ต้องไปเฮ็ดหยังใหม่ บางคนตกใจไง แกะออกมาคือบ่มีหยัง คือบ่เห็นมีวงจร มันแพงนำปลั๊ก นำสาย นำการเข้าห่อหุ้ม ส่วนตัวเนี้ยข้อดีของมันคือหยัง ข้อดีของมันคือไปเฮ็ดไปหลอกเซ็นเซอร์ของอุณหภูมิว่าอุณหภูมิตัวนี้มันติดลบเด้นะครับ พอมันติดลบปุ๊บมันสิจ่ายน้ำมันหนาขึ้น ก็เลยรู้สึกว่าล้อเบาขึ้น และที่สำคัญข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมันบอกว่าอุณหภูมิต่ำติดลบแล้วแม่นบ่ มอเตอร์ EGR มันสิหยุดทำงาน มันหยุดการทำงานปุ๊บมอเตอร์บ่หมุน บ่เอาไอเสียหมุนมาใช้งานอีก อันนั้นคือข้อดี ข้อเสียล่ะคือหยัง อย่างที่บอกไปมันไปหลอกอุณหภูมิแม่นบ่ ไปหลอกเซ็นเซอร์ว่าอุณหภูมิตัวเนี้ยติดลบ พอมันติดลบปุ๊บมันสิจ่ายน้ำมันหนาขึ้นในรอบต่ำนั่นล่ะ มันสิกินน้ำมันขึ้น นี่คือข้อเสียของมัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง พอมันไปหลอกเซ็นเซอร์ปุ๊บ มันสิบ่ฮู้เลยว่าอากาศที่เข้ามาฮ้อนหรือเย็น มันสิฮู้อย่างเดียวว่ามันคือเย็น มันสิฮู้อย่างเดียวว่าคือเย็น มันก็สิมีข้อดีข้อเสีย แต่บ้านเฮาก็ใส่ไปก็ถ้าบ่อยากไปอุด บ่อยากไปแมปติดโค้ด มีงบต่ำๆก็อันนี้ไปก่อนก็ได้ บ่มีปัญหา บ่ต้องตกใจ <laughs> บางคนตกใจ บ่ต้องตกใจนะ เอา แสดงกัน